ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกหม่องบ่อนครับ ห่างหายบ่ได้พ้อกันไปสองมื้อครับ ครูโคกบ่สบายครับพี่น้องผมเป็นไข้ ไข้บ่ไข้ธรรมดาเด้พี่น้องโควิดรอบสองของครูโคกครับ หน้ายังตอบตอบเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเท่าใดเหี่ยวตืมแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิ้มออกแน่จังน้อยครับอาการค่อยยังชั่วขึ้นมาขอบคุญขอบคุณ น้องไส้หลาทั้งจักราชนะครับคำจันทร์บุญกลางนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยโทรมาหลายเถื่อ เป็นได้ อ้ายเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> ค่อยยังชั่วขึ้นจักหน่อยครับแต่ว่ากินข้าวกินน้ำก็ยังบ่ได้เต็มส่วนดอกเพราะมันบ่มันกินบ่แซ่บมันบ่จักรสชาติ นะ โดยขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องครับนะเคยเฮ็ดจังไดก็ถึงเวลาแล้วก็ เดี๋ยวมาถามข่าวถามข่าวข่าว เอ่อเว้าจาภาษา หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยนะครับนะ ที่มีใจหลงไหลกับสาวลาว บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกสายนะครับที่ส่งกำลังแรงใจเสียงกระซ้ำนี่แหละครับมันลงคอแล้วครับ <laughs> ไวรัสโควิด จะได้ก็ขออนุญาตบาดคำเสียงสั้นๆเสียงเป็นจังที่แหละครับ <coughs> บาดนี้มาเว้าถึงเรื่องเงือดไหลครับเงือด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  เงือด <laughs> ผู้บ่าวฝั่งไทย จ้างสาวลาวปิดใจ หกสิบกว่าล้าน กีบครับก็จะเป็นเงินแสนแหละครับพี่น้องผม เงินเป็นแสนจ้างก็ปิดใจ <laughs> แค่จ้างปิดใจเนี่ยครับบ่เป็นแต่งดองบ่เป็นหมันเนี่ยครับถ้าเป็นหมันเป็น <laughs> แต่งดองก็ยังพอได้จับมือถือแขนแหน่อันนี้จ้างปิดใจซื่อๆเงินเป็นแสนครับพี่น้องผมเอ้ยแล้วก็สร้างเพิ่นเถอะเนาะ เพิ่นมักเพิ่นเป็นความสุขของเพิ่น แล้วก็เพิ่นอาจจะรวย หมู่เฮาคนบ่ร่ำบ่รวยก็อย่าไปอิจฉาเพิ่นเถอะให้เพิ่นปิดมีอีกบ่นอหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยนะครับที่ไปจ้างสาวลาวปิดใจจ้างให้เบิ่งอีกแน่เด้อครับเด้อ แข่งกันจ้างนะ <laughs> ผู้กองที่ได้เบิ่งกันนะพี่น้องผม เป็นแสนนะครับหกสิบกว่าล้านเนี่ยครับเป็นเงินลาวนี่หกสิบกว่าล้านกีบนี่ เงินเป็นแสนจ้างปิดใจ นอกจากนั้นก็อาจจะมีขอผูกพันตืมไปอีกอยู่ตัวว่าปิดใจแล้วคุยแต่กับข่อยจะไปฮู้ได้ยังไงว่าข่อยคุยแต่กับเจ้า <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ย แต่ว่าบ้าน ทั้งนั้นจังหวัดยโสธรบ้านฟ้าย้อนย้อนบ้านครูโคกนี่ กินข้าวอยู่ครับยังกินข้าวกินน้ำอยู่ เขาก็เป็นข้าวสารสีมาแต่เป็นข้าวเหนียวก็มาแช่ตัวก่อนเอิ้นว่ามาข้าว ถ้าเป็นข้าวหุงก็เอาถ้าเป็นข้าวเจ้าก็เอามาหุงนี่แหละครับ แต่ <laughs> เอามาหุงข้าวเนี่ยแหละกินอยู่ อีกหลายๆจังหวัดครับ ในประเทศไทยกินข้าวแบบเดียวกันครับ บ่ถึงขั้นกับได้กินแกบกับกินหญ้าหรอกครับนะ มันได้ไปบำรุงสมองไปบำรุงสติสตังคิดได้อยู่ว่าอีหยังมันสิเกิดขึ้นนะนะนะพี่น้องผม บ่บ่บ่ได้ไปกินหญ้านะบ่ให้ผู้ใดจูงจมูกได้ง่ายปานใดอะนะ ถ้ากินหญ้าแล้ว มันโตใหญ่อยู่ก็ตาม เปรียบกับคนกับแม่นสิร่ำรวยมหาศาลอยู่ก็ตาม แต่ว่าไปกินหญ้าคือช้างนี่โตบักใหญ่หนึ่ง ก็ถือคนเอาตะขอสับหัว บังคับให้ทำงานนะอยู่นำคน คือเก่านะกินหญ้าคืองัวคือควายก็ถูกสนจมูก นะสายสะพาย ลากไถทุกมื้อบ่มีการลากไถแล้วก็เอาไปเฮ็ดหยังล่ะครับพี่น้องผมเอาไปเชือดครับ นั่นละ กินหญ้าครับ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่หลายๆจังหวัดทุกจังหวัดนั่นแหละมันก็มีทั้งคนกินข้าวกับกินหญ้า ขนาดการเลือกตั้งบางจังหวัดก็ยังว่ากินหญ้าหวานอยู่ครับพี่น้องผม <laughs> พาประชาชนกินหญ้าหวานนะจักสิหมายความว่าจังไดครูโคกกะแปลบ่ออกนำเพิ่นคือกัน ดังนั้นก็ให้พี่น้องป้องไป <laughs> เบิ่งคลิปสาวเปิดใจหรือไปจีบสาวลาวก็ให้ใส่สมองตรองเบิ่งคักๆครับพี่น้องผมเออ สิจ้างก็ปิดใจอีกจะคนเนาะหกสิบกว่าล้านเนี่ยเอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ วัง ห้าหมื่นหกหมื่นเขาบ่ปิดให้เด้อทุกมื้อนี่นะ ไปเฮ็ดงานไสล่ะครับสิได้ปานนั้นน่ะสาวลาวมาโชคดีครับเถอะว่านะ แต่ว่า จังซี่นะครับพี่น้องผม ถ้าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าถึงขั้นแต่งงานเนี่ยค่าดองเป็นแสนนี่ สิเว้าเรื่องให้ฟังนะครับ ทุกคนก็คือที่พบพ่ออยู่ดอก ไปทำงานอยู่กรุงเทพจบปริญญาตรีแล้วนะครับไปทำงานอยู่ เป็นบริหารตลาดบริษัททำงานดีแหละมีรายได้เดือนละ สามสี่ หมื่นนี่แหละก็บ่แพงปานใดดอก เดือนละ สามสี่ หมื่นบาท ยามก็ไปสู่ขอกันกะสองแสน สามแสนนะครับ ถ้านำบ้านนอกมาแน่นะครับก็ที่ประมาณแสนกว่า นะแสนหนึ่ง อ่านี่คือปกติคนมีหน้ามีตาในประเทศไทยสาวงามๆนี่แหละครับพี่น้องผมเออ มีไห้มีหน้ามีฐานะทางครอบครัวดีนี่แหละแต่งกันตำนี้ มีหลานครูโคกครับหลานชาย ไปแต่งงานนะครับกับข้าราชการเพิ่นก็เป็นข้าราชการในหลานหลานครูโคกก็ได้ ข้าราชการส่วนใดก็บ่เอาเพิ่นออกมาออกอากาศดอก อ่าไปแต่งกับผู้สาวเพิ่นนะเป็นข้าราชการคือกันในกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละสาธารณสุขนี่แหละ นะ สามแสนครับพี่น้องผมทองหนักสองบาท ข้าราชการนี่เงินเดือนสามหมื่นกว่าครับ หลานไผ่ครูโคก ตัวเขาเองก็สามหมื่นกว่าคือกันรวมแล้วก็เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับทั้งสองคนต่อเดือน เงินแต่งมันก็บ่แพงนะครับสองสองคนสามารถสร้างอนาคตกันไปได้ถ้าสมมติได้ไปแต่งกับสาวลาวผมก็บ่ได้ว่าดูถูกดอกครับ ถ้าขนาดจ้างปิดใจแสนหนึ่งย่ามแต่งแท้ๆนี่บ่แม่นค่าดอง สามแสนทองหนักสามบาทมันสามบาทมันก็แสนห้าเลยเด้ครับ มันตกก็ไปสี่แสนห้าเลยเด้ครับ ค่าหมูค่างัวค่าควาย ค่าจดทะเบียนโน่นนั่นนี่ ห้วยบ่ถึงล้านยังหน่อยแหละครับพี่น้องผมเอง <laughs> แล้วมันคุ้มอยู่บ่นะครับความฮักก็ได้แต่ว่าความฮักมันก็กีดกันด้วยเงินบ่ได้หรอกครับสิไปเปรียบเทียบอัตราเงินจังซั่นก็ก็บ่แม่นนะครับก็อย่าเพิ่งดราม่ากันแต่ว่าจ้างปิดใจซื่อๆนี่ครูโคกว่า โอ้ยนี่สิว่าจังไหนล่ะครับคือเปรียบเทียบให้ฟังกันล่ะนะจังหวัดใดเพิ่นกินข้าวจังหวัดใดเพิ่นกินหญ้าก็ พี่น้องพิจารณาเอาดีก็แล้วกันเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้เรื่อง เอ่อสับสนกลในอีหยังเพิ่นดอกถ้ามักกันอีหลีเขาไปเที่ยวไปหากันแม่ครับเอานะ อย่าสิไปจ้างกันปิดใจดอกเขาจะเปิดใจไปหาไผมันก็เขาเป็นดอกไม้เนาะเขาเป็นแมลงภู่เนาะ เพิง หาตอมดอกไม้ตอมดอกนั่นดอกนี่ไปนะครับอย่าสิไปกีดกัน แมลงภู่ตัวอื่นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ไป ดมดอมน้ำหอม เกสรน้ำหอม เอ่อ ของดอกไม้เออ บ่ต้องไปกีดกันเขานะก็ฮู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น ดอกไม้เราเป็นแมลงผึ้งนะผู้ผึ้งแมลงผู้ผึ้ง บินตอมก็ตอมไปตอมมาใครโชคดีมันถูกสเปคใครก็คนนั้นได้ไป แต่ว่าผู้เฒ่าไทยผู้เฒ่าใหญ่ฝั่งไทยนี่ มันอายุหลายแล้วนะครับห่างกันสามสิบสี่สิบปีเนี่ยมันก็เกินไปหัวหน้ามันเกินไป ถามว่าครูโคกไปถามนะผู้สาวคนลาวเนี่ยแหละครับที่มาทำงานในประเทศไทยอยู่จังหวัดที่ครูโคก อาศัยอยู่เนี่ยครับคือยโสธรนี่ก็มีครับ หลายกันครับ แตกบึ้มๆอยู่ก็เลยไปสัมภาษณ์แม่นี่ดีบ่ล่ะว่าซั่นโอ้ยเขาเฮ็ดซื่อๆได้พอว่าซั่น นะผู้สาวว่าผู้ลางคนก็ บ่กล้าเอิ้นพ่อดอกว่าครูว่าจังซี่นะผู้ลางคนแต่บ่มีผู้ใดกล้าเอิ้นได้เด้ครับเพราะว่าเขามาเมืองไทยมันต้องเบิ่งสภาพหน้าตาอยู่เด้ บาดนี้แต่ว่ามีผู้หนึ่งอยู่หลงมาเอิ้นอ้ายตอนนั้นไปซื้อเพิ่นขายอันหยังอ่ะ เพิ่นขายไส้กรอกนะ ไปซื้อไส้กรอกว่าเราทำเนียงเป็นคนสำเนียงเป็นลาวนะก็เลยถามว่าเจ้ามาแต่ลาวบ่ท่านแล้วก็คุยกันไปคุยกันมา เมื่อนั้นครูโคกเหมาไส้กรอกเพิ่นเพิ่นเอิ้นอ้ายครับ <laughs> สนุกว่าพี่น้องผมโอ้ยฉลาดหากินครับกันยังว่า เออไปถามมึงแล้วอันแม่นี่หลีบ่ผู้สาวสำหน่อยสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปีสปป.ลาว เออมาเปิดใจว่าอยากได้ผัวคนไทยนี่บ่เลือกอายุนี่ว่า มันแม่นบ่ผัวมันแม่นบ่อ้ายว่าซั่นก็ไปสอบเพิ่นทุกคนล่ะแต่บ่เอาภาพเอาหยังเพิ่นมาดอกครับเพราะว่า เพิ่นทำมาหากินโดยสุจริตบัดหากลับไปบ้านแล้วเพิ่นสิลำบากนะครับเพิ่นย้านหมู่ว่าให้เพิ่นนะว่ามาเปิดเผยความลับความลับบ่มีในโลกนะครับคนลาวอยู่ในเมืองไทยเนี่ยบ่บ่อยากไปถามเบิ่งเอาแล้วหาความจริง เอ่ออย่าไปโทษช่องนั้นช่องนี้เลยครับความจริงมันเป็นแนวนี้ นะครับมีแต่ผู้ที่อยู่ในกะลาตอนนั้นแหละครับกะลาบ้านบ้านอีสานบ้านผมเนี่ยบ้านครูโคกเอิ้นกระโปงบกพร้าวกะลา เอ่อพวกใส่เดือนจิ้งกือหรือกบนะอยู่ในกะลาบ่เห็นเดือนถึงตะวัน หัดเล่นโซเชียลนะครับหรือเดินเสพแล้วก็ไปจัดจิตใจเพื่อนเพื่อนพวกใจอ่อน นะพวกนี้เสื้อหมอพ่อมดหมอผีซ้ำหมดเลยนี่นะ ใจอ่อนนะครับ รวมทั้งผู้บริจาคผู้ใดนำมาละนะพวกนี้คือใจอ่อน นะสติหน่อย บ่ผ่านการ เจริญสติสัมปชัญญะบ่การ อย่างก่อเจริญ สติวิปัสสนากรรมฐานจักเทื่อนะครับบ่เคยพิจารณาตัวตนเองมีแต่จ้องโทรศัพท์อยู่เห็นก็หยังก็หัวเหินหัวเหินไปนำเขาตลอดนะครับผลสุดท้ายเงินในกระเป๋าบกลงบกลงรัฐบาลแห่งบ่กะลาสาศาสตร์เฮาเพิ่งพาอาศัยยังบ่ได้ได้เศรษฐกิจน่ะ เออ ไปทุ่มไปเทกับความคิดจิตใจของนอนเบิ่งอยู่ผู้เดียวนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียว นะ นี่แหละพี่น้องผมก็เลยมาฝากมาเตือนกันตรงว่า ถ้าที่จ้างเขาปิดใจอีหลีก็โอ้ยอย่าจ้างหรอกครับพี่น้องผมไปแต่งเขาไปเขาไปหาไปแต่งไปดองเอาโลดเลยอย่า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 เฮ็ดแนวนั้นเถอะนะมันเป็นไปยาก จังมือนึงเงินมันเบิดได้ครับเขาใส่ไปก็สู้โน่นนั่นนี่นะ บัดถ้าเขาไปแล้วเพราะอายะเนี่ยเขาก็รับบ่ได้เด้ครับหาทางบ่ายเบี่ยงกันก็สิเครียดสิขมให้กันอีกอย่าให้มีอีกเถอะเว้ยครับประเภทจ้างปิดใจนี่ให้มันเป็นเขตสุดท้ายของหนุ่ม <laughs> บ่ว่าที่หนุ่มไทยอยู่ต่างประเทศหนุ่มลาวอยู่ต่างประเทศก็ได้ นะหรืออยู่ในประเทศไทยเองก็ตายก็ตาเอ่อเขาก็ตาม เอ่ออย่าสิ <laughs> โอ้ยอย่าสิว่าจังได โอ้ยงึดหลายเว้า <laughs> โอ้ย เว่าสั้นๆได้สามีพี่น้องบรรยายบ่ออกนะงืดหลายพี่น้องแปลออกบ่เป็นภาษาไทยว่างืดหลายแปลว่าจังไดนะ <laughs> เอาเราบ่อยู่ดีแห้งปานใดก็บ่อยู่ดีมีแห้งปานใดพี่น้องผมเว้ารั่วๆลวงๆเว้าลงๆลืมๆคำใดมันจับจ้วงเกินไปขอโทษโปรดอภัยก็แล้วกันนะพี่น้องผมเนาะเอาพอๆกันคลิปใหม่ปัญหาบืนบกบืนบากมาอัดคลิปได้ทุกความคือนอดคิดถึงอีหลีครับ บ่สบายกายแต่ว่าใจ ใจมันสั่งนะครับว่าสั่งบ่สบายปานใดก็ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง เอฟ ซี ผู้เคยที่ติดตาม นะเพิ่นที่เสียกำลังใจนำเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็สมควรที่มาพ้อพี่พ้อน้องขอบคุณขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เงือดไหล <laughs> เงือดไหลพี่น้องผมเงือดไหล